ชมพู่ อารยาให้รางวัลกับน้องเกล คุ้มค่ากับการเป็นนางแบบดีเด่น ขึ้นแท่นลูกสาวแห่งชาติแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเกลอายุ 2 ขวบทายาทหมื่นล้านคนเล็กของชมพู่ อารยาและน็อตวิศรุตเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องเกลรวมไปถึงพัฒนาการที่ดี เก่งฉลาดเกินวัยมากๆเลยล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้แม่ชมนั้นก็ได้เผยภาพน้องเกลรับบทเป็นนางแบบออร่าซุปตาตามรอยคุณแม่มากๆและล่าสุดคุณแม่ชมพู่นั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพเบื้องหลังการทำงานเป็นนางแบบของน้องเกล พร้อมทั้งเผยรางวัลของนางแบบคือพิซซ่าหม่ำๆพิซซ่าอย่างอร่อย จนพี่ๆแฟนคลับเห็นแล้วหิวตามกันเลยทีเดียวค่ะ พี่ก็เข้ามาคอมเมนต์อาทิ ดาราสาวเก่งมาก ลูกสาวตัวน้อย น้อง น่ารักมาก
จะโชว์ตุ๊กตาหน่อยโชว์ตุ๊กตาหน่อยสิ เอาไหนคะ อ๋อ จะใส่อันนี้ โอเค
เห็นน้องเกลหม่ำทีไรดูทุกอย่างจะน่าอร่อยไปสมดเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ